ขณะที่หญิงสาวคนนี้กำลังซักผ้า เพื่อนของเธอก็ได้ผ่านมาพอดี จึงทักทายกันตามประสา ก่อนที่ชายหนุ่มคนนั้นจะขอตัวออกไปก่อน หลังจากนั้นเธอจึงซักผ้าต่อ แล้วเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น แต่เมื่อหยิบมาเช็คดู ก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่ผิดปกติเลย และขณะที่เธอกำลังจะไปตากผ้า หญิงสาวก็ได้พบกับบางสิ่ง ที่ดูคล้ายกับผีกำลังยืนจ้องเธออยู่ที่หน้าต่าง เธอสะดุ้งตกใจในทันที และพยายามหนีออกจากห้องนั้น แต่ประตูห้องก็ได้ถูกล็อกไว้ สักพักผีตัวดังกล่าว ก็ได้โผล่มาอีกครั้งตรงช่องระบายอากาศ สร้างความหวาดกลัวให้กับเธอเป็นอย่างมาก จึงได้พยายามเปิดประตูห้องออกไปอีกครั้งหนึ่ง โชคดีที่เพื่อนชายของเธอกลับเข้ามาพอดี เธอจึงรอดจากเงื้อมือของผีตัวนั้นได้ หญิงสาวรู้สึกว่าข้างบนนั้นอันตรายมาก จึงได้ชวนเพื่อนของเธอออกไป เพื่อที่จะลองลงไปอยู่ข้างล่างกันก่อน ทุกอย่างเหมือนว่าจะโอเคแล้ว จนกระทั่งเพื่อนตัวจริงของเธอ ได้วิ่งมาที่หน้าลิฟต์และพยายามตะโกนเรียกให้เธอรีบออกมา เพราะคนที่อยู่ในลิฟต์นั้นไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นใครก็ไม่รู้ที่เหมือนกับเพื่อนของเธอมากจนน่ากลัว เจอแบบนี้ก็คงหลอนและขนลุกกันเลยนะครับ เชื่อว่าเหล่าภูตผีปีศาจคงจะไม่ได้มีตัวตนแค่ตอนกลางคืน หลายคนคงอาจเคยเจอผีหลอกมาบ้างแล้ว ไม่เว้นแม้แต่ในช่วงกลางวันแสกๆ อย่างขณะที่เขาคนนี้กำลังเดินชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์อยู่นั้น เขาก็รู้สึกได้เหมือนว่ามีใครบางคนกำลังแอบจ้องมองอยู่ จึงได้หันหลังกลับไปดู แล้วก็พบว่ามีหัวมนุษย์คนหนึ่งกำลังชะโงกคอมองลงมาจากข้างกำแพง ก่อนที่ใครคนนั้นจะหลบหายไป เมื่อเขาคนนี้ตามไปดู ก็เจอแค่พื้นที่โล่งๆ ที่ไร้ซึ่งผู้คนในเวลานั้น หรือว่าสิ่งที่เขาพบเห็นไปเมื่อสักครู่ อาจจะเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตลงในสถานที่แห่งนี้ก็เป็นได้ พ่อหนุ่มคนนี้จะพาเพื่อนของเขาบุกเข้าไปพิสูจน์ความเฮี้ยนของถนนเส้นหนึ่งที่เชื่อกันว่าเป็นถนนผีสิง และคนในละแวกนั้นก็มักจะพบเห็นผีชุดขาวอยู่บ่อยๆทำให้พวกเขาอยากจะเห็นด้วยตาของตนเอง ไม่ต้องมีพิธีรีตองชายหนุ่มทั้งสองรีบควบมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตรงดิ่งไปยังถนนดังกล่าวทันที ซึ่งสองข้างทางก็ดูมืดเอามากๆถ้าไม่มีไฟจากรถช่วยส่องก็คงจะต้องเดินทางกันอยู่ในความมืดล้วนๆสุดท้ายแล้วพวกเขาก็พบเข้ากับบางสิ่งจนได้โดยสิ่งนั้นมีลักษณะที่คล้ายกับคนที่กำลังถือไม้เท้าเดินหลังคร่อมอยู่ข้างถนน ทั้งสองคิดว่านั่นคงเป็นผีที่ชาวบ้านร่ำลือกันแน่ๆจึงตัดสินใจไม่ลงไปตรวจสอบดูแล้วแว้นมอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างรวดเร็วไปเร็วมาเร็วมากเลยนะครับ กลางดึกคืนหนึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้กำลังเตรียมตัวที่จะเข้านอนระหว่างนั้นเขาก็เดินตรวจสอบความเรียบร้อยของบ้านแต่จู่ๆก็เกิดเรื่องที่ผิดปกติขึ้นนะครับโดยที่ตัวเขาเองนั้นก็ไม่ทันจะตั้งตัวเมื่อมีเงาตะคุ่มสีดำพุ่งตัวเข้าไปหาเขาและพยายามลากชายคนนี้เข้าไปในห้อง โดยในขณะที่กำลังโดนลากชายหนุ่มก็พยายามดิ้นรนสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้ท้ายที่สุดร่างกายของเขาก็ถูกเงาดำนั้นพาเข้าไปในห้องไม่รู้ว่าตอนนี้ชะตากรรมของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง บ้านหลังนี้เคยมีตำนานเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ว่าได้ทำสัญญากับซาตานโดยสัญญานั้นระบุเอาไว้ว่าหากเขาเสียชีวิตลงเขาจะกลายเป็นปีศาจที่มีรูปร่างสีแดงและสิงสถิตอยู่ภายในบ้านหลังนี้ตลอดกาล ผ่านมาเนิ่นนานจนถึงยุคของชายสองคนนี้ที่เขาจะเข้าไปสำรวจบ้านหลังดังกล่าว ด้วยความที่ถูกทิ้งร้างมานาน30 ปีแล้วทำให้บ้านหลังนี้ดูทรุดโทรมอย่างหนักผู้อาศัยหลักตอนนี้คือแมลงและสัตว์เลื้อยคลาน ระหว่างนั้นเองทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงประตูกระแทกซึ่งทำให้พวกเขาคิดว่าบ้านหลังนี้ต้องไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
Opa, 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 opa.
Essa aqui é a sala, né? O quarto aqui dos beijos.
จากนั้นชายคนนี้ก็ได้ไปเจอกับหน้าต่างบานหนึ่งที่เปิดออกได้ยากมากๆ เจ้าตัวจึงตัดสินใจใช้เท้าส่งแรงถีบออกไป ขณะนั้นเองปีศาจแดงที่ทุกคนตามหาก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาของทั้งสอง จนเหมือนว่าจะใช้พลังอำนาจที่มีสร้างสถานการณ์ให้ชายหนุ่มเกิดอาการกลัว ซึ่งมันก็ได้ผลนะครับ เพราะทั้งคู่ผวากันอย่างหนัก จึงได้รีบเผ่นออกมาจากบ้านหลังนั้นทันที
Olha aquilo, mano. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, opa, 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 opa.
ทุกๆคืนในช่วงขณะที่ชายคนนี้กำลังนอนหลับพักผ่อนไปนั้น เขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆดังเกิดขึ้นทั่วห้องอยู่เสมอ เคยพยายามตามหาต้นตอแล้ว แต่หาสาเหตุยังไงก็หาไม่เจอ จนกระทั่งวันนี้ที่เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้งทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับความหวาดระแวง และต้องผวาหนักมากกว่าเก่า เมื่อจู่ๆประตูห้องของเขาก็ได้เปิดออกเองในตอนนี้ ในระหว่างที่กำลังรวบรวมสติ แล้วจะลุกไปปิดประตูห้อง เขาก็ต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้หัวโกรน เมื่อมีรูปร่างของบางสิ่งที่เป็นสีดำกำลังคืบคลานมาที่บนเตียงนอนของเขา ก่อนที่สิ่งนั้นจะไหลตัวหายไปใต้เตียง เมื่อชายหนุ่มเห็นแบบนี้ จึงคิดได้ว่าเจอดีเข้าให้แล้ว ซึ่งก็น่าจะเจอดีแหละนะครับ เลยรีบใส่เกียร์หมาออกมาจากห้อง วันนี้เดนิสจะใช้เวลาทั้งคืนอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะเขาได้รับข้อมูลมาว่าสถานที่แห่งนี้มีผีสิงสถิตอยู่ และเขาเองก็อยากจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าที่นี่มีผีสิงอยู่จริงๆหรือ โดยเขาจะนั่งอยู่ที่ตรงนี้ เพื่อรอให้ผีมาปรากฏตัว ระหว่างนั้นเอง เดนิสก็ได้ยินเสียงบางอย่าง คล้ายกับเสียงลากของ และเสียงกระแทกดังมาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง เป็นเสียงดังขึ้นรอบๆตัวของเขา โดยเป็นเหตุการณ์พอลเตอร์ไกส์เมื่อจู่ๆตู้ชั้นวางของก็ได้เปิดออกเอง และจานที่วางอยู่ข้างใน ต่างก็กระเด็นกระดอนออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งมันทำให้ชายคนนี้สะดุ้งโหยงไม่น้อยเลยทีเดียว บางทีก็อาจจะไม่ต้องรอเจอผีแล้วก็ได้นะครับ เพราะแค่นี้ก็หลอนเอาการแล้ว ในประเพณีของไทย ถ้าไปงานศพแล้วกลับมาบ้าน ก็คงต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด เพื่อไม่ให้วิญญาณหรือสัมภเวสีตามมาได้ ชายคนนี้ก็เช่นกัน เมื่อหลายวันก่อนหน้านี้ เจ้าตัวได้ไปสำรวจยังป่าอาถรรพ์แล้วรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามเขากลับมาที่บ้าน เขาจึงได้ตั้งกล้องเอาไว้ เพราะบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างแอบเข้ามา และดูเหมือนว่ากล้องตัวนี้จะสามารถจับภาพของบางสิ่งเอาไว้ได้จริงๆ เมื่อมีเงาดำโผล่ออกมาจากประตูเล็กน้อย สิ่งนั้นได้ผุบผุบโผล่โผล่อยู่หลายครั้ง ก่อนที่จะหายวับไปอย่างถาวร เมื่อชายหนุ่มตื่นขึ้นแล้วได้ดูคลิปนี้ ไม่รู้ว่ายังจะกล้านอนต่อที่นี่ไหมนะครับ ในขณะที่ชายคนนี้กำลังเพลินอารมณ์กับการนอนดูสตรีมมิ่ง เขาก็รู้สึกได้ว่ามีเสียงบางอย่างดังออกมาจากห้องใต้ดิน ชายหนุ่มไม่รีรอ รีบลุกขึ้นไปตรวจเช็คดู กลัวว่าหากเป็นโจร อย่างน้อยเมื่อเห็นเจ้าของบ้าน ก็คงต้องหวั่นเกรงกันบ้าง ทันทีที่เปิดประตูเพื่อลงไปยังห้องใต้ดิน เขาก็สังเกตเห็นไฟบางอย่าง ที่แวบผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถ้าให้เดาเขาก็คงเริ่มไม่สบายใจแล้วนะครับ
Something down there. Oh. Oh. What'd you hear, buddy?
ชายหนุ่มได้พยายามเดินสำรวจไปทั่วห้อง แต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่พบเจอกับสิ่งผิดปกติ แต่แล้วเมื่อกำลังจะกลับขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง เขาก็ได้เจอกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นรูปร่างของคนที่คลุมด้วยชุดสีดำกำลังยืนหันหน้าเข้าหากำแพง เขาเห็นแบบนี้เข้าเต็มตา จึงคิดว่าเป็นผีแน่ๆ และต้องหนีแล้วอยู่ต่อไม่ได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหนีไปทางไหนนะครับ แอนดรูและแดนนี่จะเข้าไปตรวจสอบยังสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง ที่พวกเขาได้รับข้อมูลมาจากทีมอื่น ว่าที่แห่งนี้เฮี้ยนแบบ10กะโหลก และพวกเขายังได้พบกับบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้อีกด้วย ถ้าให้เตือนก็คือไม่อยากให้ทั้งสองคนเข้ามา เพราะไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่พวกเขาก็ไม่ได้ฟังนะครับ จึงได้ขอ location และจะเข้าไปสำรวจในทันที เมื่อมาถึงแล้ว ดูจากสภาพสถานที่แห่งนี้ ก็คงเพิ่งจะร้างได้ไม่นานนะครับ เพราะสิ่งของภายในบ้านยังดูไม่เก่านัก เมื่อเดินสำรวจไปได้สักพัก แอนดรูก็ได้เจอกับเลือดปริศนา ที่ดูเหมือนว่าหยดลงมาจากด้านบน และปฏิเสธไม่ได้เลย ว่านี่อาจจะเป็นเลือดของมนุษย์ หลังจากนั้นแดนนี่ก็ได้เห็นร่างของใครบางคนผ่านตา เขาจึง say hello อย่างเผลอตัว แต่ก็ไม่มีใครตอบรับกลับมาทั้งสิ้น
You serious, Danny?
I swear to God, I've just seen a white figure. Hello? Hello?
Danny.
เมื่อทั้งคู่เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆพวกเขาจึงได้พบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่ในความมืดและใครคนนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็วหวังจะทำร้ายชายทั้งสองซึ่งต่อให้พวกเขาจะวิ่งหนีสักเท่าไหร่เธอก็วิ่งตามมาหาอย่างไม่ลดละ
What the flipping hell?
What the hell?
What the hell's that?
เขาและเธอพยายามยื้อแย่งดันประตูกันอยู่สักพักแต่มีหรือที่แรงชายอย่างเขาจะสู้ผีสาวที่หวงถิ่นฐานแบบนี้ได้แอนดรูจึงยอมแพ้และวิ่งหนีต่อไปแบบไม่คิดชีวิตเมื่อหนีมาได้จนถึงทางออกเขาจึงบอกให้แดนนี่รีบปิดประตูแต่ระหว่างนั้นหญิงสาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งด้วยท่าทางที่น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกชายทั้งสองไม่รอช้ารีบปิดประตูหนีในทันทีจนเมื่อมาถึงจึงรู้ได้ว่าเขาควรเชื่อคำเตือนของเพื่อนๆทีมอื่นว่าไม่ควรจะเข้ามาสำรวจในที่แห่งนี้เลย
Danny! Danny! Get me in! Shut it! Shut the door! She's coming! Shut the bloody door!
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ